ดาวศุกร์ย้ายนะครับช่วงวันที่สองถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนเมษายนนะฮะคนราศีกันย์ได้ประโยชน์เรื่องอะไรหลังจากดาวศุกร์ย้ายในช่วงเวลานี้มากที่สุดนะฮะเรื่องแรกครับเงินนะครับคุณจะมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้นหรือมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะฮะเพราะดาวศุกร์ย้ายเนี่ยนึกภาพนะครับโคจรเป็นมหาอุดนะฮะคือศุกร์คือเงินของเราโคจรเป็นมหานะครับมหาแปลว่ามากนะฮะแปลว่าจะมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับโคมากทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าดวงชะตาใครนะฮะแต่ละคนนะครับบางที ในเรื่องของปริมาณเงินของดวงของเรานะครับมีระดับหนึ่งโอเคมันก็จะ เข้ามาในระดับนะครับบางคนแบบแหมดวงเศรษฐีเนาะ เงินเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นมหาอุดนะครับเป็นมหาอุดก็เป็นมหาก็คือมากของในมุมของเศรษฐีมันก็จะโอ้โหแบบมีเงินลงเงินล้านเลยเข้าเนี่ยครับเรียกว่าอย่างไรเสียในช่วงสองถึงยี่สิบเจ็ด เมษาที่ดาวศุกร์ย้าย ราศีกันย์หวังผล เรื่องเงินได้นะครับหวังผลเรื่องเงินไม่พอ มีโอกาสได้ทรัพย์สินสิ่งของด้วยนะครับ มีเกณฑ์อย่างผู้ใหญ่ให้ หรือแม้แต่ตัวเองซื้อของที่อยากได้มานาน บางทีการซื้อของที่อยากได้มานานเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโชคลาภอย่างนะครับเพราะว่าบางทีเราซื้อเราก็ไม่ได้เดือดร้อน แต่มันได้ของที่เราแบบอยากได้ซื้อของที่เราอยากได้แบบประเภทหายากนะครับ บางทีอาจต้องบอกว่าอาจจะมีเงินฟลุกๆเข้ามา ทำให้เรามีกำลังในการซื้อ นี่คือจุดเด่นนะฮะ และมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวนะครับดาวศุกร์มันเด่นโคจรเล็งคนราศี กันย์ก็มีเกณฑ์ได้ไปต่างจังหวัด ไปที่ที่เราอยากไป มีช่องทางการหาเงินหรือว่าช่องทางการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาที่คุณเผชิญอยู่ได้ มีดวงเกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ มีดวงคนช่วยเหลือนะครับจากนี้ไปมีคนช่วยเหลือนะฮะ และแถมหนำซ้ำถ้าใครที่ ในช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ มีปัญหาอุปสรรคเยอะเพราะว่าจะอยู่หนึ่งในราศีที่ต้องระวังเป็นพิเศษอยู่ประจำเลยฮะใครที่ อยู่ราศีกันย์จะได้ยินได้ฟังบ่อยนะฮะสองราศีต้องระวังสามราศีที่มีปัญหานะฮะคนราศีกันย์จะเจอบ่อยนะครับ เออแต่ช่วงจากนี้นะครับดาวศุกร์เขาโจจรย้ายเนี่ย มันทำให้ ดาวประจำตัวเราเข้มแข็งแข็งแรงขึ้นนะครับดาวศุกร์จะโคจรทับดาวพุธดาวพุธคือดาวประจำตัวของเราเงินทับดาวประจำตัวของเรามันก็จะมีเงินเข้ามามากกว่าเดิม มีโอกาสได้รายรับที่คาดไม่ถึงนะครับมีโชคฟลุกๆนะฮะ คำว่าโชคในนี้นะครับเราก็นึกถึงนะครับมันมีหลายแบบนะโชคในเรื่องของ ทรัพย์สินสิ่งของโชคเรื่องของเงินทองโชคในเรื่องของการได้ของที่อยากได้อะไรนี้ครับหรือว่าได้ซื้อของที่ อยากได้แต่เดิมที่อาจจะไม่มีกำลังซื้อเดิมที่อาจจะลังเลในการซื้อดีหรือเปล่าเพราะกลัวช็อต จากนี้ไปจะซื้อได้ จากนี้ไปนะครับ มันจะมีช่องทางที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเงินมันจะดีขึ้นหรืออย่างน้อยมันจะมีเงินบางส่วนเข้ามา มันอาจจะไม่ใช่ไปดียาวๆอยู่เป็นปีไม่ครับเพราะว่ามันก็เป็นช่วงสั้นๆอย่างน้อยก็เดือนนี้แหละ ที่สภาพคล่องหรือว่ามีช่องทางการเงินที่พิเศษเข้ามานะครับ นั่นแปลว่า เราก็จะได้ของที่เราต้องการ เราก็จะมีคนให้ของขวัญหรือของอะไรพิเศษ เราก็จะมีโอกาสได้ไปที่ที่เราอยากไป หรือเราก็จะได้ทรัพย์สินสิ่งของจากบางทีเราก็ไม่ได้คิดว่าจะได้อยู่ๆก็ได้ฟลุกเข้ามาหรือมีคนมอบ ของขวัญของรางวัลของพิเศษนะฮะอะไรเงี้ยให้เรานะครับมันไปทั้งทรัพย์สินและเงินทองนะ ในประการครับ ช่วงนี้ถ้าสมมติว่าคุณ ตั้งใจอยากจะพูดคุยโน้มน้าวใจใครหรือคุยเรื่องผลประโยชน์ สามารถคุยในช่วงนี้ได้นะครับ ดาวศุกร์ที่โคจรเล็งเนี่ยเขาโคจรเป็นมหาอุดนะฮะ ซึ่งมันเด่นอยู่แล้ว และแถม ทับดาวประจำตัวคือดาวพุธดาวพุธคือปาก การเจรจาการพูดคุยการสื่อสาร มันก็จะพูดคุยสื่อสารและกลายเป็นเงินทองไงฮะ นั่นแปลว่าถ้าใครอยู่ราศีกัน แล้วค้าขาย ก็มีเกณฑ์ขายดีครับ หรือจัดโปรโมชั่นแล้วสำเร็จนะครับ หรือหาวิธีกระตุ้นยอดขายแล้วสำเร็จนะฮะคืออาจจะต้องทำอะไรที่ที่มันนอกเหนือจากปกติอยู่บ้างนะฮะ คือถ้าทำอะไรปกติเนี่ยอาจจะมีเงินเข้าตามปกติ แต่ถ้ามีการส่งเสริมการขายมีการจัดการตลาดหรือหาวิธีที่จะหารายได้ทางอื่นๆอะไรนะครับก็จะมีเงินเข้ามามากกว่าเดิมนะครับ หรือแม้แต่ถ้าเราไม่ได้ค้าขาย เราก็จะมีโอกาสได้เงินพิเศษหรือว่าเงินที่เราคาดไม่ถึงเข้ามาด้วย ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงชาวราศีกันย์มีความโดดเด่นเรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สินเรื่องการเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือแม้แต่การคุยเรื่องธุรกิจหรือว่าคุยเรื่องผลประโยชน์ หรือคุยขอหยิบขอยืมฮะก็โอเคก็มีเกณฑ์สำเร็จ ใครทำหนังสือยื่นเรื่องกู้เงินและอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับเอกสารทรัพย์สินต่างๆนะครับ มีเกณฑ์สำเร็จนะฮะ มุมดาวอีกประการครับในช่วงนี้ฮะดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนเขาเรียกว่าเรือนภพสุภะนะครับอย่างที่บอกว่ามีโอกาส ได้ของแบบเซอร์ไพรส์นะครับ จะมีคนให้ของอะไรที่เราเออไม่คาดคิดว่าจะได้นะฮะ อีกนัยยะนึงครับเรื่องที่สองดาวศุกร์นี่คือเรื่องของความรักนะฮะ ดาวศุกร์โคจรเล็งดวงเป็นพินทุบาท พินทุบาทหมายถึงในมุมของความรักนะฮะเพราะว่าดาวศุกร์โคจรตำแหน่งปัตตนิคือคู่ครองหรือแฟนหรือเสน่ห์ ช่วงนี้จะมีเสน่ห์ เป็นพิเศษอาจจะมีคนมาชอบมีคนมาคุยมีคนรู้สึกดีด้วย มีความผูกพันกับคนที่เราคุยด้วยได้ดีขึ้นกว่าเดิม มีเกณฑ์ถ้าโสดอยู่แล้วคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีชอบเราหรือมีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือแม้แต่ใครที่มีคู่มีแฟนนะครับ ช่วงนี้จะคุยจะพูดจะ ปฏิสัมพันธ์นะฮะมันก็มีสัญญาณดีๆเข้ามาบ้างนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่ทะเลาะกันเลยนะครับบางคนทะเลาะกันแทบทุกวันอยู่แล้ว มันอาจจะทะเลาะกันปกติแต่ว่า คุยดีขึ้นไวขึ้นกว่าเดิมหลังจากทะเลาะกัน ก็เชื่อมกันไวขึ้นกว่าเดิม หรือแฟนช่วยเหลือแฟนมอบของขวัญ แฟนให้อะไรพิเศษพิเศษหรือว่าแฟนถ้าเรามีปัญหาแฟนอาจจะมีทางแก้ทางออกบางอย่างนะฮะในช่วงเวลานี้นะครับ ก็เรียกว่ามุมดาวมันเด่น ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ความรักนะครับ ถ้าใครที่แบบปิดประตูเรื่องความรักไปแล้วนะครับบางคนเขาไม่เอาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นคนช่วยเหลือ หรือมีทรัพย์มีคนพาไปเที่ยวพาไปทาน มีโชคลาภเรียกว่าลาภหูตาปากจมูกสัมผัส ก็เรียกว่าจะไปเที่ยวนะได้กินของอร่อยนะนี่ครับเป็นช่วงเวลาที่หรือได้ซื้อของที่ถูกใจนะครับนี่คือ จุดเด่นและประโยชน์ที่คนราศี กันย์จะได้ สองถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ